แต่คุณคิดว่าคุณทำงานแบบธรรมาภิบาล ถามว่าคุณเห็นหัวประชาชนไหม พวกเราทั้งหมดนี้ขึ้นไปกรุงเทพคุณว่าคุณไม่ลงมาแล่เลยแม้กระทั่งหนังสือคุณก็ไม่ลงมารับเลย
แต่คุณทำงานคุณว่าทำสำเร็จคุณทำสำเร็จอะไร ขนาดว่าชาวบ้านขึ้นไปถึงกรุงเทพแล้วคุณยังไม่หันมาเล่แต่คุณหลอกลวงชาวบ้านที่ลงมาสงขลา
เราสมควรเอานายกที่หลอกลวงมาเป็นนายกของเราไหม เมื่อก่อนในใจอาจจะมีบางภูมิใจไทยแต่ณตอนนี้ไม่มีสักอีกก็ไม่มีคุณเตรียมตัวหล่อมจมใดเลยสำหรับคนจะนะ
อนุทินจ้าก็เลยจะมาเป็นนายก ใจ
เราจะไม่เอาอนุทินยกเลิกไปเลยเราเกลียดที่สุดในโลกเลยไม่เอา
อนุทิน
เราจะสื่อสารออกไปให้พี่น้องทั่วประเทศ ปลอดพรรคภูมิใจไทยคือจะไม่เอาแล้วอนุทินนี่จะไม่ให้มีในวงการนักการเมืองในประเทศไทยต่อไปอีกแล้ว
อนุทิน
ไม่เอา
อนุทิน
ไม่เอา
อนุทิน
ไม่เอา
อนุทิน
ออกไป
วันนี้นักรบพาทุงนะครับพร้อมใจกันมาส่งเสียงไปยังอนุทินแต่ข่าวว่าท่านได้ลงมาสร้างภาพที่จังหวัดสงขลานะครับ พี่น้องรู้สึกเผื่อมั่งมาฟังเสียงพี่น้องครับ
สมองพ่อบันนี่ที่มาเป็นนายกและของโทของพิษก็ไม่โทกที่
ให้โรสมังเราไม่เอาคุณอนุทิน
ในคุณว่าคุณทำสำเร็จแล้วแต่ที่เราขึ้นไปพบท่านท่านไม่ใช่ลงมาแล้วเราที่ไม่สำเร็จที่แต่ท่านทำนั่น
มึงไปก่อน
อนุทินคุณลงมาสงขลาคุณจะมาสร้างภาพอะไรแต่เราไปถึงกระทรวงแล้วคุณไม่ซาลงมาพบชาวบ้านสิ
กับพวกเรานรบพาทุงส่งเสียงไปยัง อนุทินนะครับวันนี้คุณลงมาสร้างภาพ ของคุณไม่มีค่าสำหรับพวกเราคุณได้หมดความหมายไปแล้วที่ผ่านมาคุณได้ทำลายความชอบธรรม ได้ทำลายเสกแซงกระทรวงสาธารณสุขและการทำลายธรรมาภิบาลจนว่าไม่เหลืออะไรให้เราได้เป็นที่หวังที่พึ่งเลยในวันนี้เรามาประกาศว่าพวกเราจะไม่เอาอนุทินจะไม่เอาพรรคภูมิใจไทย
คุณว่าคุณทำสำเร็จแล้วงานสาธารณสุขแต่ไม่ได้สำเร็จที่เราว่าพอเวลาพี่น้องไปพบท่านท่านไม่ใช่ลงมาเล่พี่น้องที่นั่นแหละสำเร็จของท่านไม่ใช่นะ ชาวบ้านเรา จะนะไม่ไหวไม่เชื่อใจท่านเลยแล้วก็พวกเราจะไม่เอาท่านเหมือนกัน
นะวันนี้เราทราบแล้วเรารู้แล้วว่าอนุทินบริหารบ้านเมืองเป็นแผ่นผือซึ่งการผิดพลาดตรงนี้มหาศาลเหลือเกินสำหรับประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราจะประกาศให้พี่น้องทั่วประเทศไม่เอาพรรคภูมิใจไทย
ครับกระบวนการที่ผ่านมาต่อให้ปลัดกระทรวง มาคำตอบสื่อสารกับ คนทั้งประเทศหรือแม้แต่ว่าสวัสดิ์ซึ่งเป็นผู้ตรวจมาอธิบายในการสร้างความถูกต้องตัวเองแต่วันนี้เราชัดเลยว่า ทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็ตามทั้งผู้ตรวจก็ตามพวกท่านอยู่ใต้การครอบงำการแทรกแซง ของผู้ที่คนที่ชื่ออนุทินที่ต้องการจะเป็นนายกนะวันนี้เราประกาศว่าพวกเราจะไม่เอาแล้วคุณได้หมดความหมายคุณได้หมดความยุติธรรมไปแล้วพวกเราจะไม่เอาฝักนี้ต่อไปเลย
ณวันนี้อนุทินลุกแก่อำนาจมาเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นออกไปไม่ต้องบริหารประเทศไทยอารมณ์จมอารมณ์สลายแบบนี้
อนุทิน
ไม่เอา
อนุทิน
ไม่เอา
อนุทิน